ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ อาตมาจะนำเรื่องราวที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถึงบุพกรรม แต่ว่าอยู่ในด้านของกรรมดีคือหนึ่งอธิฐานบารมี และประการที่สอง บุญที่เจอเกิดจากเพราะอาศัยโมทนาบุญ มาแสดงแก่บรรดาท่านพุทธบริษัท เพื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทจะได้รับทราบผลด้วยการอธิษฐานบารมีก็ดี หรือการโมทนากุศลบุญญาราศีที่บุคคลอื่นทำแล้วและโมทนาด้วย จะมีผลสืบเนื่องกันเป็นประการใด สำหรับเรื่องนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์ทรงเสด็จประทับยับยั้งอยู่ที่พระเวฬุวันมหาวิหาร พระองค์ทรงปรารภ บัณฑิตสุมาณะสมณเณรเป็นสำคัญ และองค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดาจึงได้ทรงแสดงตรัสเป็นพระธรรมเทศนา ว่าโยฮเวเป็นต้น เนื้อความมีอยู่ว่า ในสมัยนั้น เมื่อองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงตรัส เรื่องราวของสุมาณะสมณเณร องค์สมเด็จพระพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเรื่องราวบุพกรรมของพระอนุรุตก่อน ความจริงบุพกรรมของพระอนุรุตนี่มีความสำคัญแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทมาก เพราะเป็นผลที่โลกไม่ช้ำทำไม่เสีย หรือว่ามีผลดีทั้งทางโลกและทางธรรม ความพิสดารในเรื่องนี้มีอยู่ว่าในการเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระปทุมุตตระ ทรงอุบัติขึ้นในโลกและทรงชีพพระชนอยู่ ในสมัยนั้น มีกุลบุตรผู้หนึ่ง เห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตั้งภิกษุรูปหนึ่ง ไว้ในตำแหน่งเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในด้านทิพจักขุญาณ ในระหว่างท่ามกลางบริษัททั้งสี่ เธอจึงมีความปรารถนาเช่นนั้นบ้าง ในวันหนึ่ง ได้นิมนต์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระปทุมุตตระนั้น มาถวายทานและพร้อมทั้งบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข สิ้นเวลาเจ็ดวัน และยังตั้งความปรารถนาไว้ว่าข้าพระพุทธเจ้า แม้แต่ข้าพระองค์พึงเป็นผู้ ได้อำนาจการถวายทานนี้ขอข้าพระองค์นี้จงเป็นผู้เลิศ กว่าบรรดาภิกษุทั้งหลายในด้านทิพยคุยาน ในศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในอนาคตการเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ นี่บุรุษคนนั้นเขาตั้งมโนปณิธานไว้อย่างนี้ว่าในตอนต่อไป เพราะอาศัยการถวายสังฆทานซึ่งมีองค์สมเด็จพระวิชิตมารเป็นเป็นประมุขในคราวนั้นเจ็ดวัน ตั้งใจไว้เฉพาะ ว่าขอบุญกุศลนี้จงบันดาลให้เขาได้เป็นผู้มีทิพยคุยานพิเศษ คือว่ามีทิพยคุยานเหนือพระอื่นใดทั้งหมด ตามที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตมีนามว่าพระปทุมุตตระ ได้ทรงตั้งพระองค์ใดองค์หนึ่งในสมัยในสมัยนั้นไว้ นี้ครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตร มีนามว่าพระปทุมุตตระ ทรงตรวจดูด้วยอำนาจพระพุทธญาณคือญาณนี้มีเฉพาะพระพุทธเจ้าเท่านั้น แต่ว่าพระสาวกก็มีเหมือนกันแต่ว่าไม่กว้างขวางไม่ว่องไว ไม่ไกลเท่าของพระพุทธเจ้า ก็ทรงตรวจดูด้วยอำนาจพระพุทธญาณเห็นว่า สิ้นแสนกัป กัปนี้ผ่านไปได้แสนกัป บุรุษคนนี้จะเกิดไปเกิดมาแล้วก็เกิดมาแล้วก็เกิดไป จนกว่าจะครบแสนกัป ก็ทรงทราบเพียงความสำเร็จความปรารถนาของเขา ยังได้ทรงพยากรณ์ว่าในที่สุดแห่งแสนกัปนี้ ที่เรียกกันว่าภัทรกัป คือเป็นกัปที่ทรงพระพุทธเจ้า เธอจะเป็นผู้มีชื่อว่าอนุรุทธเถระ และจะได้เป็นภิกษุผู้เลิศกว่าภิกษุรูปใดรูปหนึ่งทั้งหมดในด้านทิพยคุยาน ในศาสนาขององค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงพระนามว่าพระสมณโคดม เขาฟังคำพยากรณ์แล้วมีความดีใจมาก มีธรรมปีติเกิดขึ้นอย่างล้นพ้น มีความรู้สึกว่าในระยะแสงกับข้างหน้า มีระยะใกล้คล้ายๆกับวันพรุ่งนี้ ครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระจินสีทรงพระนามว่าพระปทุมุตตระเสด็จดับขันธ์ก็สู่เข้าทัพปรินิพพานแล้ว เขาจึงได้ถาม การบริกรรม เพื่ออันที่จะได้ทิพยคุยานแก่ภิกษุ ได้ให้ บรรดาภิกษุทั้งหลายได้แนะนำเขา เพราะว่าการที่จะได้ทิพจักขุญาณที่ดีจริงๆนั้น ต้องทำโคมไฟ เป็นต้น หลายพันต้น แม่พระสมัยนั้นท่านก็เอาเรื่องเหมือนกัน หมายความว่าหากว่าท่านต้องการจะได้ทิพจักขุญาณจริงๆก็ต้องบูชาพระรัตนตรัยด้วยประทีปโคมไฟ เมื่อบรรดาเมื่อเขาฟังอย่างนั้นเพราะอาศัยที่มีศรัทธาปรารถนาอยากจะได้ทิพจักขุญาณ จึงให้ทำโคมไฟหลายพันต้น ล้อมไปด้วยล้อมพระสถูป ทองอันสูงใหญ่ได้เจ็ดโยชน์ นี่ความจริงพวกเราจะทำบ้าง ก็ไม่ต้องทำอย่างเขาเพียงให้กระแสไฟฟ้าให้แสงสว่าง ถ้าไม่ได้สร้างดวงโคมก็ช่วยในเรื่องกระแสไฟฟ้าช่วยโคมไฟ ซื้อน้ำมันซื้อตะเกียงซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับแสงสว่างถวายพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาก็ได้ ตามพระสูตรนี้ท่านกล่าวถึงคนรวย ในเมื่อเรารวยไม่ถึงก็ไม่จำเป็น เอาเป็นแต่เพียงว่าทำอย่างเขา อย่างบรรดาวัดทั้งหลายท่านต้องเสียค่ากระแสไฟฟ้า เราไม่มีโอกาสจะสร้างโคมไฟก็ให้ค่ากระแสไฟฟ้า วัดไหนที่ต้องใช้ตะเกียงน้ำมันก็ให้ค่าตะเกียงค่าน้ำมันเป็นค่าใช้จ่ายนั่นเรียกกระแสสว่างอย่างนี้ใช้ได้ เป็นนั้นว่าเขาทำอย่างนั้นแล้วได้ทำการบูชาด้วยประทีป โคมไฟตลอดชีวิต ครั้นเมื่อจุติจากอัตภาพนั้นแล้วก็ไปเกิดในเทวโลก ท่องเที่ยวอยู่ในเทวโลกและมนุษยโลกสิ้นแสนกัป แม้นี่ท่านไม่ได้บอกว่าเขาเกิดกี่ครั้งตายกี่ครั้ง ในกัปนี้เกิดในตระกูลของคนเข็นใจ คำว่ากัปนี้ เกิดในตระกูลของคนเข็นใจอ๋อในกัปนี้เองแต่ว่าไม่ใช่ชาติสุดท้าย ฟังแล้วจะเข้าใจผิดสำหรับกัปนี้คือกัปที่เราทรงกันอยู่นี่ เขาเกิดหลายหน เมื่อเกิดในตระกูลของคนยากจนเข็นใจในกรุงพาราณสี อาศัยท่านสุมาณะเศรษฐี เป็นคนขนหญ้าของท่านเศรษฐีนั้นเลี้ยงชีวิตอยู่เป็นลูกจ้างขนหญ้าให้ม้าให้โค สมัยนั้นเขามีชื่อว่า อันนภาระ แม้ท่านสุมาณะเศรษฐีก็ถวายมหาทาน ความจริงท่านสุมาณะเศรษฐีผู้เป็นนายก็มีจิตศรัทธามากถวายมหาทานเป็นปกติ ท่านมาถวายมหาทานเป็นปกติอยู่ในนครนั้นตลอดกาลเป็นนิจ ภายหลังวันหนึ่ง พระปัจเจกพุทธเจ้ามีนามว่า อุปริอุปริฏฐะ ออกจากนิโรธสมาบัติ ที่เขาคณมาศแล้ว ท่านก็คิดว่า วันนี้เราจะทำการอนุเคราะห์แก่บุคคลใดดีหนอ ความจริงพระปัจเจกพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ ขณะใดที่ท่านเข้านิโรธสมาบัติเต็มอัตรา ใช้เวลาเจ็ดวันและใช้เวลาสิบห้าวัน พอออกจากนิโรธสมาบัติแล้วถ้าใครได้บำเพ็ญกุศลในวันนั้นถ้าเป็นคนจนอยู่ก็จะได้เป็นมหาเศรษฐีมั่งมีทรัพย์ในวันนั้น ถ้าเป็นคนนิยที่มีความลำบากด้วยกิจใดๆเขาก็จะมีความสุขในวันนั้นเอง เพราะผลแห่งนิโรธสมาบัติ เมื่อท่านพิจารณาแบบนี้แล้วก็ทราบว่าวันนี้การที่เราทำการอนุเคราะห์แก่บุรุษชื่อว่าอนนภาระ เป็นการสมควร เพราะว่าบุคคลนี้เป็นคนดี ตั้งมโนปณิธานไว้ในการก่อนด้วยดีมากด้วยปรารถนาทิพยคุยาน เมื่อท่านพิจารณาพิจารณาเห็นสมควรแล้ว ก็พิจารณาต่อไปว่าเวลานี้ที่เขาอยู่ที่ไหน ก็ทราบโดยญาณของท่านว่าเขากำลังขนหญ้า จากดงจะกลับมาที่เรือนของเจ้านาย เมื่อทราบดังนี้ท่านจึงได้ถือบาตรถือจีวร แล้วก็ไปด้วยฤทธิ์คำว่าไปด้วยฤทธิ์จะหมายความว่าเหาะไป ไปยืนปรากฏเฉพาะหน้าของอนนภาระ สำหรับท่านอนนภาระเห็นท่านมีบาตรเปล่าในมือ เขาจึงได้ถามว่าด้วยศรัทธา นี่เพราะอาศัยเจตนาเดิมที่บำเพ็ญกุศลไว้ในพระพุทธศาสนาตั้งใจไว้เฉพาะ ว่าปรารถนาจะเป็นผู้เลิศกว่าบุคคลอื่นในด้านทิพยคุยาน จึงบันดาลให้เขาเกิดศรัทธาทุกชาติจะเกิดไปในชาติใดก็ตาม จะมีอารมณ์เป็นสัมมาทิฏฐิอยู่เสมอ เพราะเจตนาของเขาใหญ่ อันนี้ขบรรดาท่านผู้รับฟังก็น่าจะฟังเขาไว้แล้วก็คิดตาม ใคร่ครวญไปว่าถ้าท่านมีความปรารถนาจะให้จิตใจของท่านเป็นสัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบ ไม่ประพฤติชั่วในชาติต่อต่อไปก็ดูตัวอย่างท่านอนนภาระ หรือพระพระอนุรุต อนาภาระนี่ก็คือพระอนุรุตตนเอง เขายืนถามท่านว่าท่านขอรับ ท่านได้ศึกษาบ้างหรือเปล่า พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ได้ตอบเขาว่า เราจะได้จากที่ไหนแล้วพระคุณ เราจะได้ละในฐานะที่ท่านมีบุญมาก เราทราบว่าท่านมีเป็นคนมีบุญ แล้วก็เราก็ทราบว่าท่านมีศรัทธาจะสงเคราะห์เราเราจึงได้มาในที่นี้ สำหรับท่านอนาภาระจึงได้เรียนว่าท่านผู้เจริญ ถ้าอย่างนั้นขอพระผู้เป็นเจ้าได้โปรดคอยรอสักประเดี๋ยวนะครับ เมื่อกล่าวดังนี้แล้วจึงได้ทิ้งหาบหญ้าไว้ก่อน งานที่ทำวางไว้เสียก่อน รีบเข้าไปสู่เรือนโดยเร็ว แต่ยังถามภรรยาว่านางผู้เจริญ อาหารส่วนที่หล่อนเก็บไว้สำหรับเพื่อฉันนะมีไหม ครั้นได้รับคำตอบจากภรรยาว่ามีอยู่นาย เธอจะได้กลับมาโดยเร็วแล้วก็รับบาตรเอาของพระปัจเจกพุทธเจ้าไปสู่เรือนของตน ด้วยที่มีความคิดว่า เมื่อเมื่อความที่เราเป็นผู้ปรารถนาเพื่อจะให้มีอยู่ในธรรมธรรม ในไทยธรรมไม่มี นี่ตามภาษาบาลีท่านฟังไม่ชัด เอาอย่างนี้ก่อนแล้วกัน โดยความใจโดยใจความว่าในการบางครั้งที่เขามีปรารถนาจะถวายทานแก่พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง เวลาที่พบพระสงฆ์เวลานั้นก็ไม่มีของ ขณะใดที่เขามีของเพื่อจะถวายขณะนั้นก็หาบุคคลผู้รับไม่ได้คือพระผู้รับไม่ได้ วันนี้ เขาบอกว่าแต่ถ้าว่าวันนี้ปฏิคาหกคือผู้รับก็มาแล้ว และของที่เราจะพึงถวายก็มีอยู่แล้ว เป็นลาภลาภของเราอย่างยิ่ง แล้วเขาจึงให้เทอาหารทั้งหลาย ที่มีอยู่ลงไปในบาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้า จนหมดเป็นอันว่าอาหารสำหรับเขาในวันนั้นไม่เหลือเลย แต่ได้ว่าก็ไม่เป็นไรของในบ้านมันยังมีภรรยาอาจจะหาให้ใหม่แต่ก็ต้องรอหิวเอาหน่อย นี่เป็นอันว่าเขาให้อาหารเขาให้ทานด้วยการตัดชีวิต โดยไม่คิดว่าเวลาหน้าเนี่ยเราจะมีกินหรือไม่มีกินก็ตาม ขอให้ได้ถวายกับพระก่อนแล้วกันเป็นทานที่เราต้องการมามากนี่เป็นความปรารถนาของเขา เมื่อเขานำบาตรมาแล้วก็ตั้งไว้ในมือของพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็ตั้งความปรารถนาว่า ด้วยทานที่กระผมได้ถวายแล้วนี้ ขอความเป็นผู้ขัดสนยากจน อย่าได้มีกับผมอีก ขึ้นยี่ขึ้นชื่อว่าคำว่าไม่มี จงอย่าได้มีกับผมในชาติใดๆต่อไปเลย เป็นอันว่าทุกๆชาติเขาปรารถนาต่อ ในในชาติก่อนโน้นเขาปรารถนาอยากจะได้ทิพยคุยานเป็นผู้เลิศคือเป็นผู้ประเสริฐแก่บุคคลใดทั้งหมด รวมความมาขึ้นชื่อว่าทิพยคุยานแล้วไม่ต้องการให้ใครเหนือเขา แต่ลำดับชาตินี้เข้ามาอธิษฐานใหม่ ต่อ ของเก่าไม่ลบเลือน เมื่อขึ้นชื่อว่าคำว่าไม่มีจงอย่ามีกับผมในชาติต่อๆไป จะเป็นชาติน้อยชาติใหญ่ภพน้อยภพใหญ่จะชาติไหนก็ตาม เมื่อเกิดแล้วขอความคำว่าไม่มีจงอย่าปรากฏ นี่เป็นคำอธิษฐานสั้นๆแต่กินความหมายสูง เขากล่าวต่อไปว่าท่านเจ้าข้า ขอข้าพเจ้าพึงพ้นจากการเลี้ยงชีพอันฝืดเคืองเห็นที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ และก็ไม่พึงได้ฟังคำว่าไม่มีเลยในทุกๆชาติ โอ้จำมาให้ดีนะ <coughs> ท่านทั้งหลายผู้สดับเรื่องนี้ต้องจำให้ดี คำอธิษฐานนี้สั้นแต่ถ้าว่ากินความหมายสูง จะถือว่าเขาเป็นคนโลภก็ไม่ได้เพราะก็ต้องการด้วยสัมมาชีวะ เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าได้ทรง สดับและอนุโมทนาว่า ขอความปรารถนาของท่านจงเป็นอย่างนั้น ท่านผู้มีบุญมาก นี่ภาษานี้ถ้าอยากพูดจะภาษาไทยๆปัจจุบันก็บอกว่าบอกว่าท่านตั้งใจเช่นใดขอให้ได้เช่นนั้นหรือถ้ามีความปรารถนาเช่นใดขอให้สำเร็จความตามความปรารถนาที่ท่านตั้งใจ นี่เป็นภาษาไทยๆเมื่อท่านให้พรแล้วท่านก็หลีกไป นี่ความดีของท่าน ที่ทำแล้วนี้ เป็นเหตุให้เทวดา ทนไม่ไหว แต่เทวดาที่ว่านี่เป็นเทวดาดี ในขณะนั้นเทวดาที่สิงอยู่ที่ฉัตร ของบ้านท่านสุมาณะเศรษฐี เรื่องก็ได้กล่าวว่า แม้พูดถึงสมณะเศรษฐีถือว่าเศรษฐีมีฉัตรขบรรดาท่านพุทธบริษัทได้โปรดทราบ ว่าในสมัยนั้นคนที่จะเป็นมหาเศรษฐีได้ต้องพระราชาแต่งตั้ง เมื่อทรงแต่งตั้งแล้วก็ให้ฉัตรสามชั้น เมื่อมีฉัตรสามชั้นเวลาก็มีอำนาจมีหน้าที่ในการเข้าเฝ้าพระราชาปรึกษาราชกิจราชการบ้านเมืองเหมือนกัน ไม่เฉพาะอย่างยิ่งบรรดาเศรษฐีทั้งหลายก็มีหน้าที่เป็นที่ปรึกษาและเป็นที่พึ่งของพระราชาในด้านเศรษฐกิจเป็นสำคัญอย่างยิ่ง นี่ฉะนั้นเทวดาในที่นี้จึงบอกว่า เป็นผู้สิงอยู่ในฉัตรของสมณะเศรษฐี เพราะที่ไม่บอกให้ฟังก็เกรงว่าท่านผู้รับฟังจะจะสงสัย คำว่าสิงอยู่ในฉัตรก็โปรดอย่าเข้าใจว่าเข้าไปอยู่ภายในฉัตรเพราะเทวดาประเภทนี้เป็นรุกขเทวดา มีวิมานแตะอยู่ที่ยอดฉัตรของท่านมหาเศรษฐี เทวดาผู้สิงอยู่ที่ฉัตรของท่านสมณะเศรษฐีนี่กล่าวว่าน่าชื่นใจจริงๆที่พูดดังๆว่าน่าชื่นใจจริงๆทานเป็นทานอันเยี่ยมอย่างยิ่ง ซึ่งอนะภาระตั้งไว้ดีแล้วในพระอุปริฏฐปัจเจกพุทธเจ้า ท่านกล่าวดังนี้แล้วก็ให้สาธุการว่าสาธุสาธุสาธุสามครั้ง แปลว่าดีละดีละดีละสามครั้ง กล่าวจบก็สาธุกล่าวจบก็สาธุกล่าวจบก็สาธุสามครั้งด้วยกัน ครั้งนั้นท่านมหาเศรษฐี เห็นเทวดาและก็ได้ยินเสียงเทวดาพูด จึงได้กล่าวกับเทวดานั้นว่าท่าน ไม่เห็นเราผู้ถวายทานสิ้นการประมาณเท่านี้หรือ เป็นอันว่าฉันนี่ก็ถวายทานอยู่ทุกวันทำไมท่านไม่โมทนา แล้วก็สำหรับอนาภาระซึ่งเป็นคนรับใช้ของเราถวายทานครั้งเดียวท่านโมทนานี่มีความหมายเป็นประการใด ความจริงท่านมหาเศรษฐีไม่ได้โกรธเทวดาแต่สงสัยว่าทำไมเทวดาเมื่อเวลาที่เราถวายทานจึงไม่โมทนา เราก็ทำอยู่ทุกวันพระมาก็ดีเราก็ให้ คนมาก็ดีเราก็ให้คนยากจนเข็นใจมาปรารถนาจะมาขอการเกื้อกูลขอการสงเคราะห์เราก็ให้ ทำไมเทวดาจึงไม่โมทนา แต่ท่านคนใช้ของเรานี่ทำบุญคราวเดียวท่านโมทนาแปลกใจ จึงได้คิดว่าบุญนี้คงจะเป็นบุญใหญ่เทวดาจึงโมทนา เทวดาจึงได้ตอบกับท่านมหาเศรษฐีว่าข้าพเจ้า ปรารภทานของท่านแล้วก็ให้สาธุการ หาไม่ นี่หมายความว่าเทวดาบอกว่าเราปรารภทานของท่าน แต่ถ้าว่าจะให้สาธุการนั้นไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะทานนั้นเป็นทานธรรมดาธรรมดา เป็นของปกติเราก็มีความยินดี ไม่ใช่ว่าไม่ยินดีในทานที่ท่านให้ แต่ถ้าว่าการที่ไม่ได้เปล่งวาจาออกไปเพราะทานนั้นยังไม่ควรแก่การโมทนา คือว่ายังไม่การยังไม่ควรแก่การเปล่งวาจาดังๆเราโมทนาในใจ นี่เป็นอย่างนี้เลยนะ เพราะเทวดานี่เขามีอารมณ์เป็นทิพย์ เขารู้ว่าบุญประเภทไหนหนักบุญประเภทไหนเบา แต่การที่ข้าพเจ้าให้สาธุการแก่ท่านอนาภาระนี่ ข้าพเจ้าให้ไปแล้วก็เพราะความเลื่อมใสในบิณฑบาตอันที่อนาภาระกระทำถวายแล้ว แด่พระ อุปริฏฐพระปัจเจกพุทธเจ้า ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าอนาภาระได้ถวายทานที่มีความสำคัญมากคือตัดอาหารของตนเอง เพราะเวลานั้นเขามีอาหารของเขาอยู่ภรรยาจัดไว้เฉพาะเขา เขาไม่มีของอย่างอื่นอีกที่จะเหลือไว้ แล้วก็นำทานนั้นไปถวายแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าโดยคิดว่าเราจะมีกินหรือไม่มีกินก็ช่าง ก็มีการตั้งใจไว้เสมอว่าในการบางครั้งเรามีของก็ไม่มีพระผู้รับ เมื่อพระผู้รับมาเราก็ไม่มีของวันนี้เรามีของแล้วก็มีพระแม้ของนั้นจะเป็นการตัดชีวิตของเราก็ตามที เราขอถวายทานนี้แด่พระปัจเจกพุทธเจ้าด้วยความเคารพ แต่ความจริง ของอื่นมีอยู่แต่ต้องปรุงใหม่มันก็ต้องหิวคนทำงานหนัก เป็นอันว่าท่านมหาเศรษฐีนั้นได้ฟังคำของเทวดาแล้วก็คิดว่า น่าอัศจรรย์จริงๆท่านผู้เจริญ เขากล่าวว่าเทวดาว่าน่าอัศจรรย์มากท่านเทวดาผู้เจริญ เราถวายทานสิ้นการเท่านี้ แต่ก็ไม่สามารถเพื่อจะให้เทวดาให้สาธุได้ สาธุแปลว่ายินดีด้วย ท่านอนนะภาระ ซึ่งเป็นคนรับใช้ของเรา และอาศัยเราอยู่ ทำทานครั้งเดียวสามารถให้เทวดาสาธุการด้วยบิณฑบาตเพียงหนเดียวเท่านั้น เราจะต้องทำสิ่งอันสมควร แก่กันในทานของเขา นี่เขาไม่ได้อิจฉาริษยาตาร้อน เขาหวังว่าก็เมื่อทานที่เราให้แล้วในนาน แต่เทวดาไม่ได้ให้สาธุการ แต่ณภาระคนรับใช้ของเขาให้ทานครั้งเดียวเทวดาสาธุการแสดงความยินดี ทานนี้ย่อมมีความสำคัญ ฉะนั้นทานที่อนาภาระทำแล้วนั้นเราจะต้องมีส่วนร่วมด้วย นี่ความหมายของเขาเป็นอย่างนั้น เป็นนั้นว่าในการต่อมา เขาตั้งใจว่าเราจะทำบิณฑบาตนั้นให้เป็นของของเราเสีย หมายความว่าการที่อนาภาระให้เนี่ยเขาเป็นนาย เขาจะต้องเอาบุญนั้นมาให้ได้ แต่ก็ไม่ใช่ด้วยการอิจฉาริษยา ฟังลีลาของเขาต่อไป เมื่อเขากล่าวดังนี้แล้วจึงได้เรียก ให้อนาภาระเข้ามาแล้วถามว่านี่เธอ วันนี้เจ้าได้ให้อะไรแก่ใครไปบ้างอนาภาระก็ได้กล่าวว่านายขอรับ วันนี้ก็ผมได้ถวายภัตตาหารแก่ท่านอุปริฏฐปัจเจกพุทธเจ้า ท่านมหาเศรษฐีจึงได้กล่าวว่าเอาอย่างนี้เถิดนาย พ่ออนาภาระเอาอย่างนี้เถิดนะ พ่อ เจ้าจงถือเอากหาปณะคือเงิน ที่เราให้แก่เจ้านี้แล้วจงให้บิณฑบาตนั้นแก่ฉัน หมายความจงเอาเงินนี้ไปและผลทานที่เธอทำไปแล้วแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าจงให้แก่ฉัน สำหรับท่านอนาภาระซึ่งเป็นคนรับใช้ จึงได้กล่าวกับท่านมหาเศรษฐีอย่างนอบน้อมว่านายขอรับ ถ้าผมให้ไม่ได้หรอกครับบุญที่ผมทำแล้วด้วยความตั้งใจมอบให้ไม่ได้ ท่านมหาเศรษฐีจึงกล่าวว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าสตังเท่านี้มันน้อยไป ฉันจะขึ้นราคาให้ใหม่เอาไหมให้มากไปกว่านี้ เป็นอันว่าอนาภาระกัทมหาเศรษฐี ปรึกษาหารือกันอยู่อย่างนั้นต่อรองกันไปต่อรองกันมา โดยท่านมหาเศรษฐีคิดว่าเงินของท่านอาจจะมีค่ากว่าบุญที่อนาภาระได้เพราะว่าอนาภาระนี่เป็นคนยากจนเข็ญใจ อาจจะเห็นแก่เงินมากกว่าที่จะเห็นแก่บุญกุศลแต่ถ้าว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ผลย่อมไม่เป็นไปตามนั้น